สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะเจอกันทุกๆ 17 นาฬิกาของวันเสาร์นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเจอกันวันเสาร์ ช่วง 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ปากและฟันก็สำคัญกับทุกคนนะ รวมทั้ง คนที่ยังไม่มีฟันก็สำคัญนะ ตอน แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ย เขาบอกว่าผมก็ไม่มีฟันนะตอนนั้น นี่เขาบอกมานะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้จำตอนนั้นนะ แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ มีแต่ก็ไม่ครบนะ ที่ว่าไม่ครบเนี่ย อาจจะเกิดจากการดูแลของเราเองนะครับ ซึ่งดูแลเขาไม่ค่อย ดีพอเขาก็เลย ไม่ได้อยู่แบบยืนยาวไปกับเราด้วยอย่างนี้
7 นาฬิกา19ครั้ง รายการใหม่ 29 รายการ และ2ครั้งเพิ่มเติม
กว่าเราจะได้มาแต่ละอย่างเนี่ยเพื่อนๆครับ สมมุติเป็นอะไรดี สมมุติเป็นโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งก็แล้วกันนะ โอ้ทนุถนอมมาก ประคับประคองทนุถนอมยิ่งได้มาใหม่ๆนี่โอ้ยมือเปื้อนอยู่อย่าจับมันเลอะ ระมัดระวังอย่างดีเลย นะครับ ไม่ยอมให้เป็นริ้วเป็นรอยเกิดริ้วรอยจากการจับแตะ สัมผัสเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทนุถนอมนั่นเองเหตุผล ง่ายๆก็คือเราทนุถนอม จริงๆแล้วอายุการใช้งานของ สมมติว่าโทรศัพท์มือถือก็แล้วกันนะ ไม่ได้ยาวนานเนาะ อย่างมากสุดก็น่าจะสัก4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี เฮ้ย 7 ปี 8 ปีเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นความ ยาวนานพอควรแล้วมั้งครับ คงยังไม่มีใครใช้ ยาวมากกว่านั้นเนาะ อื่นๆก็คล้ายกัน อย่างคนที่ ได้เสื้อผ้าชุดใหม่มาซัก ไว้เสร็จรีดเสร็จเข้า กลีบเรียบคมกริบ แล้วก็เอาไปแขวนข้างฝาไว้ เพื่อนเดินเฉียวไปขอแต่ดูผ้านี้เอ้ยมือเลอะอย่าไปจับอะไรนี่ เริ่มจะตวาดเพื่อนเนื่องจากว่าอะไรฮะเนื่องจากว่าทนุถนอมกับ ชุดตัวโปรดของตัวเอง อย่างอื่นก็ใกล้เคียงกัน สมมุติว่าได้รถคันใหม่มาเนี่ย โอ้ ล้างเสร็จ แล้วก็ เช็ดเรียบร้อย เป่าเรียบร้อย อะไรนะเขาเรียกอะไร แว็กเขาเรียกอะไรนะ เคลือบอะเคลือบ แวววับเลย ใครไปโดนเดินไปใกล้ๆเฉียวไป ลูบหน่อยนี่โอ้เป็นรอยนิ้วมือเขาบอกเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมแต่นิดเดียวเป็นรอยนิ้วมือ เนื่องจากว่าการทะนุถนอม ทั้งที่อายุการใช้งานไม่ได้นานนะครับ รถคันหนึ่งก็ ไม่ได้นาน กลับมาที่ปากแล้วก็ฟันนะครับ จริงๆแล้วฟันที่ อยู่ในช่องปากเราเนี่ย ความคาดหวังแล้วก็ตั้งใจไว้นี่จะใช้แบบยาวๆเลย ยาวกว่าโทรศัพท์มือถือ ยาวกว่ารถ ยาวกว่าอะไรต่ออะไร เพราะว่ากะการว่าจะใช้จนกระทั่งว่าตลอดชีวิต แต่คิดดูดีๆดีครับ การดูแลเอาใจใส่ของเราณขณะนี้เนี่ย บางที เราไม่ค่อยเอาจริงเอาจัง ไม่เหมือนกับที่ตั้งใจไว้ว่าจะใช้ ฟันเนี่ย
21 นาทีการแจ้งเตือน1รายการ
แบบยาวๆ จะใช้ จนกระทั่งว่า ตลอดชีวิต เราไม่ ได้ทนุถนอมถึงขนาดนั้น ได้เวลาที่ต้อง ไปเอาใจใส่ ได้เวลาที่จะต้องไปดูแลเขา บางทีเราก็ปล่อยปละละเลย ถือว่ามัน ไม่เป็นเรื่องที่ ต้องเป๊ะก็ได้ คิดไปอย่างนั้น จึงเสมือนเป็นการปล่อยปละละเลย ของตัวเองนะครับ ทั้งที่เป็นชุดแท้นะ ชุดแท้ อะไหล่แท้ แล้วก็ ยังไม่ปรากฏว่ามีผู้ผลิต รายใด ที่บอกว่าเฮ้ย อันนี้แท้เหมือนกับ แล้วผลิตออกมาก็จริงอะ แต่ว่ามันแท้เหมือนกับ อะไรอะ แท้เหมือนกับอะไร มาจากโรงงานแหล่งผลิตอะ ยังไม่มีใครมาการันตีนะ ว่าจะมีฟันเราเนี่ยแท้ ไม่เหมือนกับ อุปกรณ์เสริมของโทรศัพท์มือถือเนาะ หูฟังชุดนี้เราชำรุดไปเนี่ย เรายังจะไปหาจาก บริษัทผู้ผลิตได้ แบรนด์เดียวกันนะ หามาได้ ว่าอ๋ออันนี้ก็เป็น ชุดแท้จากบริษัทผู้ผลิต สมมติว่าพอชาติมันเกิดเสียไปชำรุดไปเราก็ยังจะ ไปหาเอาใหม่ได้ ราคาเท่าไหร่ก็ มันก็คือมันแท้ ถ้าเกิดเราคิดดูดีๆนะครับ อุปกรณ์เสริมของ โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราบอกว่าราคามันแพงนะ อุปกรณ์เสริมของรถเนี่ย เราบอกว่าราคามันสูง ในขณะเดียวกัน เขาบอกว่า แท้นะ ในความเป็นจริงแล้วพอราคามันสูง มันก็ไม่ได้แพงแล้วนะครับมันแค่ราคามันสูงเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบริษัทผู้ผลิตเขายืนยันว่าอันนี้มันคือของแท้ มันเสมือน ชิ้นเดิมที่เคยใช้อยู่ แต่พอฟัน นะครับ ฟันในช่องปากเรานี่แหละ เขาไม่ได้ยืนยันว่าแท้นะ แล้วพอมาเทียบราคาเนี่ย โอ้มันสูง สูงหลายเท่าเลยนะ เทียบกับ อุปกรณ์ของโทรศัพท์มือถือเทียบกับอุปกรณ์ ของรถยนต์เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะ จะเทียบด้วยกับขนาด ก็ไม่ได้นะฟันมันเนี่ย ซี่มันแค่เนี้ย แค่เนี้ย ราคาเป็นหลักหมื่น ถามว่าแท้ไหมไม่แท้ไม่ได้แท้ แต่ก็หลักหมื่นนะครับ อันนี้เทียบด้วยขนาด ก็สู้ไม่ได้ อะไรรถยนต์ก็เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดเทียบ กับขนาดของอะไหล่รถเนี่ยกับฟันซี่หนึ่งเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้แล้วอยู่แล้ว ฟันซี่หนึ่ง มันเล็ก ลงมาเยอะเลยนะครับ เราเปลี่ยนไปแค่หนึ่งซี่เนี่ย หรือว่าเราใช้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นมาดูแล ฟันแค่หนึ่งซี่เนี่ย ราคามันสูงมากเลยนะครับ และทีนี้ อะไรเกิดขึ้นกับ จิตใจของเราที่เราปล่อยปละละเลยไม่ได้ดูแล คงจะต้องมาทวนกันนะ พอเราไม่ได้ดูแลปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ มันมีเศษอาหารตกค้างอยู่ในช่องปากใน ซอกฟัน ผ่านไปสักช่วงเวลาหนึ่งมันก็เกิดแบคทีเรียขึ้นมา เป็นอะไรต่อ กลายเป็นแบคทีเรียมา จัดการกับ เศษอาหาร อะไรที่มันเหลือๆอยู่ เขาก็จัดการ แล้วก็แบคทีเรียมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งใช่ไหม มันก็ ย่อยสลาย เศษอาหารไปสิ่งที่จะได้แทนมาคือมีกรด แปรสภาพจาก เศษอาหารเมื่อสักครู่มาเป็นกรด คำว่ากรดมันก็มีฤทธิ์ในการ กัดกร่อน เริ่มจะมีปัญหากับฟันเราเลย พอตัวกรดมัน สะสมค้างอยู่เป็นเวลา หลายชั่วโมงเนี่ย มันก็กัดกร่อนไปเรื่อย กัดตรงนู้นกัดตรงนี้ ฟันมันก็น่าจะคล้ายๆกับกระดูกหรือเปล่า ลักษณะ ก็น่าจะมีโครงสร้างที่ คล้ายกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่พอมีปฏิกิริยาของกรดมากัดกร่อนเนี่ย อ้าวแย่แล้วทีนี้ กลายเป็น ฟัน อะไรดี คงยังไม่ผุมั้ง เนาะ เพราะผ่านไปยังไม่กี่ชั่วโมง คำแนะนำของ คนที่เขา มีความรู้ทางด้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่า สถานการณ์ในช่วงนั้นเรายังไม่พร้อมที่จะไปดูแล เขาตาม อะไรนะ ตามรอบของการดูแลสมมติว่าเราต้องไปขัดไปแปรงไปใช้น้ำยาบ้วนปากไปใช้ไหมขัดฟัน อะไรแบบนี้แต่ด้วยความจำเป็นบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้ไป ในขณะนั้นนะ แม้แต่น้ำเปล่านะ เราไปใช้กลั้วปากน้ำเปล่าเราไปใช้บ้วนปากก็ยังช่วยได้ ช่วยได้ยังไงครับ ก็ ไปชะล้างเศษอาหารออกมาไปชะล้าง จุลินทรีย์แบคทีเรีย ผมเรียกว่าจุลินทรีย์มันจะถูก แบคทีเรีย ในขณะนั้นออกมาแม้จะออกมาไม่หมดแต่เขาก็ออกมา แล้วยังจะไปลด ปริมาณของกรด ที่อยู่ในช่องปาก อยู่ในช่องฟัน ได้ด้วยนะครับ สิ่งที่จะเกิดผลดีตามมาก็คือกลิ่นปากลดลง กรด ที่อยู่ในช่องปากลดลง อันตรายจากการกัดกร่อนของกรด ที่มีต่อฟัน ก็ลดน้อยลง นี่ คือเป็น หนึ่งใน วิธีการที่จะ มาดูแลฟันของเรานะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เราต้องใช้เขาทุกมื้อที่ทานอาหาร ยังไม่เคยปรากฏเลยนะครับว่า คนมีฟันนี่แหละ แต่ว่าอยากจะทนุถนอมฟันน่ะกินอาหารมื้อนี้จึงขอ ไม่ใช้ฟันก่อน ขอทานอาหารแบบใช้ ส่วนอื่นนะฮะ โดยที่ฟันเนี่ย เก็บไว้ก่อนทนุถนอมไว้ก่อน ยังไม่เคยปรากฏว่ามีนะครับ หรือว่า เพื่อน คนไหนที่เจอว่ามีอย่างนี้ ร่วมคอมเมนต์ แจ้งเข้ามาได้นะครับผมจะได้มีสถิติในส่วนนี้ แต่คนที่ทนุถนอมรถเนี่ย มีนะครับ เฮ้ยไปตรงนี้มันใกล้นิดเดียวจอดไว้ตรงนี้ไม่ต้องเอารถออก เดินเดิน ทางเราออกกำลังกายด้วยนะอันที่จริงมีเจตนาที่จะถนอมรถนะครับ บอกว่าเดินออกกำลังกายด้วยไม่ไกลไม่ไกลเดินเข้าจริงโอ้เกือบ2 กิโลเนี่ยเขาบอกอ้าวเดินอย่างนี้จะได้เผาผลาญไขมันจะได้ลด ส่วนเกินของหน้าท้องจะได้ลดไขมัน ในท่อนขาว่าไปนู่นนี่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือต้องการทนุถนอมรถอ่ะ ว่าอย่างนี้นะฮะ เดินทางกับบางระยะ ไม่ใช้รถมีนะครับ จำเป็นจะต้องติดต่อสื่อสารในบางเรื่องไม่ใช้โทรศัพท์มือถือมีนะครับ แต่กับ การกินอาหารเนี่ย ในบางมื้อ ขอไม่ใช่ฟัน มีไหมเอ่ย ยกเว้นนะครับยกเว้นประเภทของเหลวอันนั้นไม่พูดถึงกันนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ยังไม่ปรากฏว่ามีใครเคี้ยว ชาเย็นนะ กินชาเย็นแล้วก็นั่งเคี้ยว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 ยังไม่ปรากฏอย่างนั้นกินชาเขียวอย่างเงี้ย กินชาเขียวขอเคี้ยวให้อร่อยหน่อยมันยังไม่ปรากฏอันนั้นก็คือยกเว้นละกิน ประเภท เครื่องดื่มแบบนั้นยังไงก็ไม่ใช้อยู่แล้ว แต่ทั้งที่ว่าไม่ใช้เนี่ย ไม่ใช่ว่าการกินในครั้งนั้นจะไม่รบกวนฟันก็ไม่ใช่นะ น่าจะต้องรบกวนด้วยรบกวนในปริมาณไหน อย่างใดเนี่ยอันนั้นก็เป็นรายละเอียดที่จะต้องมา พูดคุยแล้วก็ว่ากันต่อ แต่เพื่อนๆครับ อยากจะ มาร่วมพูดคุยกันว่า ในเมื่อ ฟันเราเนี่ย เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไปอย่างยาวนานเนี่ย มาดูแลกันดีกว่า ผมเอง รู้สึกเสียดายกับวันเวลาที่ผ่านมาเราเผลอเรอไป ไม่ได้มาเอาใจใส่ไม่ได้มาดูแล มารู้เอาอีกทีนึงอ้าว เขาลาออกไปแล้ว เราจะไม่อนุมัติการลาออกเขาไม่ได้นะฮะ ฟันบอกว่าขอลาออกจากช่องปากแล้ว เราจะไม่ยอมให้เขาไปมันก็ไม่ได้ มันไม่เหมือนกับ การทำงานร่วมกัน ในลักษณะอื่นเลยนะ ถึงเวลาที่เขาจะไปมันก็ไป ทีนี้ เราทนุถนอมกับ ของที่มันเป็นของแท้ ที่เรามีอยู่เดิมเนี่ย อันนี้ดีที่สุดเลยนะครับ ดีกว่า ที่เราจะไปหาของแบบแปลกปลอมมา โดยที่ผู้ผลิต ก็ยืนยันให้แล้วว่ายังไงใช้ก็ไม่เหมือนเดิม ยังมีราคา ค่างวดแพงด้วยนะครับ ตลอดไปถึงค่าบำรุงรักษาก็ มากกว่าด้วย เมื่อ เป็นอย่างนี้ มีเวลาตอนไหน ต้องให้ความสำคัญนะครับ ฟันทุกซี่ มีค่ากับตัวเรา มีค่าต่อ ช่องปากของเรา ฟันยังสำคัญ กับทุกคนนะครับ ทุกเพศทุกวัยก็ ต่างต้องใช้ด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีฟันเมื่อไหร่ เขาจะยกยอดให้เราเป็นผู้สูงอายุในทันที นี่ นอกจากว่ามัน ไม่คล่องตัวกับการ ทานอาหารนั้นยัง ปวดแสบในจิตใจด้วยนะเพราะว่ายกให้เป็นผู้สูงวัยเนี่ยนะครับยังไงก็ขอให้ ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพ ของช่องปาก ที่ เป็นปกติสุข แล้วก็ ยังไงดี ขอให้ ฟันได้อยู่กับเราไปอีกนานเท่านานนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ